สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นสมาชิกของกลุ่ม4นะคะ ชื่อเด็กหญิงการธิดาสกลแก้วค่ะ เลขที่2อยู่ชั้นม.3/1 ค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงขวัญจิราศรีอินตะ เลขที่3ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจริยาจวนจันทร์เลขที่4ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจรีรัตน์สุขอ่อนเลขที่5ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมาชาชาเลขที่10ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพัชนันท์ป่ามุงเลขที่28ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววณิชยาแตงโมเลขที่31ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวณิชยาสาราเลขที่32ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงหัสตาพิลึกเลขที่40ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวีพุทธพิมพ์เลขที่42ค่ะ
เริ่ม
ค่ะ แล้วก็มีเด็กหญิงอรณัฐโลดอำพรเลขที่41เป็นคนถ่ายภาพค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาอธิบายตารางแสดงผลอุปสงค์และอุปทานของลำไยณตลาดขนาดใหญ่ค่ะ ตารางจะแบ่งเป็น 3 ช่องนะคะ ช่องแรกจะเป็นราคา หน่วยคือบาทต่อกิโลกรัม ช่องที่ 2 คืออุปสงค์คือความต้องการซื้อ มีหน่วยเป็นตันนะคะ และช่องสุดท้ายช่องที่ 3 อุปทาน คือความต้องการขายมีหน่วยเป็นตันเช่นเดียวกันค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อราคาถูกอยู่ที่ 10 บาท อุปสงค์คือความต้องการซื้อจะมากถึง 5 ตัน แต่อุปทานความต้องการขายจะน้อยอยู่แค่ 1 ตัน เนื่องจากได้กำไรน้อยนั่นเองค่ะ และเมื่อราคาเพิ่มขึ้นเป็น 20 บาท 30 บาท 40 บาท และจนถึง 50 บาท จะเห็นได้ว่าอุปสงค์หรือความต้องการซื้อจะลดหลั่นลงมา เพราะว่าราคาแพงขึ้นนั่นเองค่ะ แต่อุปทานจะตรงข้ามกับอุปสงค์ คือมีความต้องการขายมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ
ไม่ต้องรำโรงเรียนกันหรอ
ค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะคือกราฟของตารางเมื่อกี้นะคะ ค่ะเส้นนี้นะคะก็จะเป็นของเส้นอุปสงค์นะคะ คือเส้นของ ความต้องการซื้อนะคะ ส่วนเส้นสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นเส้นอุปทานนะคะ คือเส้น ความต้องการขายค่ะ
ความต้องการขายค่ะ เราจะเปรียบให้เส้นสีฟ้านะคะ เป็นผู้ซื้อเป็นผู้ขายค่ะ เป็นพ่อค้าหรือแม่ค้านะคะ ส่วนเส้นสีเขียวเป็นลูกค้าค่ะเป็นเราเป็นสมมติเป็นตัวเราที่จะมาซื้อลำไยนะคะ เมื่อลำไยอยู่ราคาอยู่ที่10 บาท ผู้พ่อค้าแม่ค้านะคะ จะมีขายแค่1 ตันค่ะ
ค่ะส่วนถ้า ราคา10 บาทนะคะ เรานะคะ ถ้าเราจะซื้อลำไยนะคะ ความต้องการของเราก็จะซื้อถึง5 ตันค่ะ
เนื่องจากราคาถูกนะคะ ถูกมาก
แล้ว
เมื่อราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ผู้พ่อค้าแม่ค้านะคะจะต้องการขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็น2 ตัน 3 ตัน 4 ตัน 5 ตันค่ะ แต่ตัวเราเองนะคะ เมื่อราคา แพงขึ้นเรื่อยๆเราก็จะค่อยจะซื้อน้อยลงเรื่อยๆค่ะ จาก 5 ตันจะเหลืออยู่แค่ 4 ตันจนถึง 1 ตันค่ะ นี่นะคะคือราคาที่สมดุลกันระหว่างเราต้องการซื้อคือ 30 เมื่อราคาลำไยที่ 30 บาทเราต้องการซื้อแค่ต้องการซื้อ 3 ตัน แล้วขายเมื่อราคาอยู่ที่ 30 บาท ก็ต้องการขาย 3 ตันเหมือนกันค่ะ
เหมือนความเท่าเทียมกันนะคะ มันสมดุลกัน
จึงเรียกว่าจุดดุลยภาพค่ะ จุดดุลยภาพก็คือความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายในการแลกเปลี่ยนสินค้ากันค่ะ
มีภาษาอังกฤษเรียกว่า equilibrium point ค่ะ
ส่วนนี้นะคะ เมื่อราคาจุดดุลยภาพอยู่ที่ 30 บาท ราคา 30 บาทนี่จึงเป็นราคาดุลยภาพค่ะ
Pre equilibrium point
เนี่ยค่ะ และนี่ก็คือปริมาณดุลยภาพอยู่ที่ 3 ตันค่ะ ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
ค่ะ Quantity equilibrium ค่ะ
ค่ะ และเมื่อราคานะคะ นี่คือราคาดุลยภาพของเรานะคะ จุดดุลยภาพเราอยู่ตรงนี้ เมื่อราคามันสูงมากกว่า 30 บาทขึ้นไป เราจะเกิดอุปสงค์อุปทานส่วนเกินนั่นก็คือความต้องการขายสุด ความต้องการสูงมาก ความต้องการขายมากเกินไป หรือก็คือพ่อค้าแม่ค้าต้องการขายมากเกินไป แต่เราไม่ต้องการซื้อนั่นเองค่ะ และ
เกิน excess supply ค่ะ
และเมื่อราคามันต่ำกว่า 30 บาท จะเกิดอุปสงค์ส่วนเกินนั่นก็คือเราต้องการซื้อมาก แต่ผู้ขายต้องการขายน้อย จะเกิดเป็นอุปสงค์ส่วนเกินขึ้นค่ะ
Excess demand ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของคำถามเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ จุดราคาดุลยภาพและปริมาณดุลยภาพมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
ค่ะคำตอบนะคะ 30 บาทต่อ 30 บาทนะคะ ปริมาณ 3 ตัน ส่วนคำถามต่อไปนะคะ อุปทานส่วนเกินเกิดขึ้นเมื่อใดคะ
ค่ะอุปทานส่วนเกินจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อราคาลำไยมีราคาสูงกว่า 30 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ แล้วข้อต่อไปนะคะ อุปสงค์ส่วนเกินจะเกิดขึ้นเมื่อใดคะ
จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อราคาลำไยนะคะ มีราคาต่ำกว่า 30 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าราคาลำไยมีราคาเท่ากับกิโลละ 25 บาท จะเกิดอะไรจะเกิดขึ้นคะ
อุปสงค์ส่วนเกินค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เมื่อลำไยราคากิโลกรัมละ 35 บาท จะทำให้เกิดอะไรคะ
จะทำให้เกิดอุปทานส่วนเกินค่ะ
ค่ะสำหรับพวกเรากลุ่มที่ 4 นะคะ วันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เบื้องหลังการทำงานนะคะ
เหมือนสตรอเบอรี่ชีสเค้กอะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
ผู้สนับสนุนเยอะมากการนำเสนอในครั้งนี้
กลุ่มพวกเราเดี๋ยวกลุ่มพวกเรา
กลุ่มสี่ดิบอกไหม
ให้
ขอบคุณผู้สนับสนุน Camera from iPhone 5 Sprite วิดีโอช็อปโฟโตรัสและฟอนโต้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ